โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลันติ ณ บัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องเทโวโรหณกถา เพื่อสนองศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันเทโวโรหณะ ที่วัดประดิษฐารามแห่งนี้ประจำปีพุทธศักราช 2566 วันเทโวโรหณะวันนี้ถือว่าเป็นวัน ถือว่าตรงกับวันที่ 31 ตุลาคม แรม 1 ค่ำ เดือน 11 เทศกาลกฐินเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป